สวัสดีค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้หน่อยก็จะมา สาธิตวิธีการเย็บซิปด้วยมือนะคะ การเย็บซิปด้วยมือ ของเราเวลาที่เราไม่มีจักรใช่ไหมคะ เราก็ แก้ปัญหาโดยการที่เราจะเย็บมือเอง เย็บเข้าซิปด้วยการเย็บมือเอง อันนี้ เย็บเข้าเย็บซิปให้กับกับกระเป๋าของเราอะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการ เย็บมือแล้วก็ใช้งานได้ แล้ว ถ้า คนไหนที่เข้ามาดูใหม่ ไหนก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องของประภัสสรด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีซิปของเรานะคะ ก็เตรียมซิปมาเอาตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ ซิปจะเป็นกี่นิ้วก็คืออยู่ที่การเราใช้งาน แต่เวลาเย็บเราก็จะเย็บขั้นตอนเหมือนกัน แล้วก็จะมีเข็มเข็มกับด้ายนะคะ ในการเย็บ อุปกรณ์ของเราในการ เย็บซิปด้วยมือก็จะมีเท่านี้นะคะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าของเราที่เราจะต้องเอาซิปเย็บใส่นะคะ ที่เดี๋ยวยังไงเราไปดูวิธีกันเลยนะคะ วิธีเย็บซิปนะคะ ก็เอาซิปของเรานะคะ ลูดออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา ยัดเข้าไป ข้างในนี้นะคะ ตรงที่ เราต่อ เอาเข็ม เย็บติดไว้ ดึงเข้าไว้ เย็บพยายามซ่อนซ่อนด้ายของเราอย่าให้เขาโผล่ออกมาด้านนอกนะคะ จะได้มองไม่เห็นได้ พออยู่แล้ว แล้วก็พลิกกลับมา ให้เอา ตรง ตรง ตรงตัว ตัวซิปที่เราจะรูดนะคะ ให้ ให้อยู่ประมาณ เอ่อ อย่าเลย อย่าเลยขอบของ เอ่อ ตัวปากกระเป๋ามานะคะ ถ้าเลยออกมา มันก็จะไม่สวย เราก็จะเอาดึงเขาลงไป จับไว้ให้อยู่ ให้ซิป อยู่ใต้ขอบกระเป๋านิดนึง แล้วก็ทำการเย็บ เย็บแบบนี้นะคะ เย็บเสร็จก็จะมา เนี่ย พยายามอย่า เอ่อ เวลาเย็บอย่าให้ อย่าให้ด้ายสีขาวของเราทะลุออกมาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะไม่สวย เอาให้เขาติดแค่ ตรงข้างในให้ ให้ ให้เย็บอยู่ก็พอ เนี่ยค่ะ ค่อยๆเย็บไป แล้วเวลาตรงเย็บตรงเนี้ย อย่าให้มาติดตรงซิปมากเกินไปนะคะ ถ้า ถ้ามาติดมากเวลาเรารูดซิป เขาจะรูดยาก ก็จะเอามาไว้เผื่อ กะอยู่ประมาณเนี้ย ห่าง ห่างจากตัวนี้ออกมา เวลาเรารูดจะได้รูดง่ายๆ แบบเนี้ย ถ้าเรา ถ้าเราเย็บมาติดตรงเนี้ย เวลารูดแล้วมันจะติด ก็เย็บมาจนสุดถึงที่ เราก็ซ่อน เอ่อ ปลาย ปลายซิปไว้ข้างในนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่ง เราก็เย็บเหมือนกัน ฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็เย็บเหมือนกัน ให้เขาติดก็จะได้ออกมาเป็น แบบนี้ แต่เวลาเย็บเราก็รูดออกก่อนนะคะ จะได้เย็บง่ายๆ วาง เนี่ยค่ะ ก็ไล่เย็บเย็บมาทั้งสองด้าน พอเราเย็บเสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ รูดได้ ใช้งานได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพึ่งจักรแล้วก็ เย็บมือของเราเอง คลิปนี้หน่อยก็ขอจบแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่กำลังเอ่อ อยากจะลองเย็บซิป ใส่กระเป๋าของตัวเองหรือว่า กับอย่างอื่นนะคะ ที่ที่เราจะเออ เย็บซิปโดยที่เราแบบเออไม่มีจักร อะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์หน่อยก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของประภัสสรไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ